ได้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะ พาลงไปดูน้ำตกกัน อันนี้เจ้าหน้าที่ห้ามเล่นนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าที่นี่ลึกมาก
ลึกห้าเมตร
ฮะ ลึกประมาณกี่เมตรนะ
ห้าเมตร
ห้าเมตร
เป็นน้ำตกสามชั้น
ลึกห้าเมตร
ลึกห้าเมตร ระยะทางไปกลับห้าร้อยแปดสิบเมตรใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
อื ม
ความชันปานกลาง โปรดอย่าเดินนอกเส้นทางที่กำหนด กลับออกมาก่อนหกโมงสี่โมงครึ่ง
ไป
ไป เปลี่ยนใจได้ไหม
<laughs> ฮะ ตรงนี้ทางลง
มีหลังเต่า
ทางลงน้ำตก สองร้อยเก้าสิบเมตร สบายสบายชิวๆแล้วน้องบอก <laughs> ฮะไหน
ลงชื่อก่อนเขาบอก
เอาลงชื่อก่อน
จะแจกลายเซ็น
เอาลงชื่อ
อะไรมัน
ไหนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ รองเท้าให้ตกอ๋อ
มีลงชื่อด้วย
โอ้มีคนมาเที่ยวเยอะนะเนี่ย
การบุคคลสูญหายหรือเปล่า
ใช่
<laughs>
วันนี้ที่สามสิบใช่ไหม
อ่า โอเคค่ะท่านผู้ชมทางไปน้ำตกค่อนข้างจะชันมากเลยนะท่านผู้ชม ลงอย่างเดียวอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ระยะห้าสิบเมตร ทั้งหมดมันสองร้อยเก้าสิบเมตร อืมท่านผู้ชมต้องลงไปนู่นนะได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะท่านผู้ชม ขาลงไม่เท่าไหร่นะ มีป้ายบอกทางด้วยค่ะท่านผู้ชม
สถานการณ์น้ำปลอดภัย
ตรงนี้ เป็น ถ้าตรงไปก็จะเป็นหนอน้ำตก ถ้าไปขวาก็จะเป็นใต้น้ำตก น้ำตกตาดเหือง
ยังไม่ลง
จังหวัดเลย ไปทางไหนอ่ะ
ฉันบอกเลยฉันไม่มา
โอ้โห ดูค่ะท่านผู้ชม ชันระดับไหนเนี่ย ขั้นต้องนั่งนั่งพักกันเลยค่ะ <laughs> สวยไหมคะ
สวยมาก
สวยมากโอ้เราต้องไปแล้ว
จริงจัง
แล้วทางนี้ไปยังคะ
ทางนี้เขาบอกว่ามันชัน
เอาทางทางนี้มันมันอยู่ข้างบนน้ำตก ลงทางนี้อ่ะ
โอ้ เพราะเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอ้
มันน้ำตกเขาจะลงไปข้างล่าง
อืมค่ะ
อันนี้ลงไปก็อยู่ข้างบนไม่ไม่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ พอดีมีพี่ๆเขาแนะนำว่าต้องไปทางนี้ค่ะท่านผู้ชม ร้อยห้าสิบ อ๋อต้องไปทางนี้ เราต้องไปพิสูจน์ด้วยตามตัวเอง พี่ๆเขาบอกว่า สวย มีแค่ให้นั่งพักด้วยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ มีแค่ให้นั่งพักด้วยได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะใกล้เข้ามาแล้ว โอ้โหทางลงสุดยอดมากค่ะท่านผู้ชม นู่นค่ะเราต้องลงไปอย่างนั้น นู่นค่ะทางเดิน เห็นไหมคะตรงราวเหล็กอะ สองร้อยเก้าสิบแล้ว ลงมาถึงข้างล่างแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตก ทางเดินก็จะประมาณนี้ เนาะ ได้ยินเสียงน้ำตกกันไหมเอ่ย คนจะเข้ามากันน้อยอ่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันค่อนข้างจะลำบาก สำหรับผู้สูงอายุไม่แนะนำ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นลิบๆละเห็นลิบใกล้ๆละ ห้ามเล่นน้ำนะคะท่านผู้ชม ตาดเหืองมาถึงแล้วค่ะสวยงามมากค่ะท่านผู้ชม ใหญ่โตอลังการเลย ยอดมาก ตรงนี้เป็น ฝั่งโน้นเป็นของฝั่งลาวนะคะท่านผู้ชม อันนี้ จากพี่ๆที่เขามาเขาบอกกันว่าฝั่งโน้นเป็นคล้ายๆกับเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างไทยลาว ลงเล่นไม่ได้นะท่านผู้ชมลึกมาก ถ้าน้ำเยอะกว่านี้ก็น่าจะสวยอยู่แล้วท่านผู้ชม จะได้ลงเล่นไม่ได้เจ้าหน้าที่ห้ามค่ะ ท่านผู้ชมคะขาขึ้นค่ะท่านผู้ชมมีหอบแน่ ชันมาก นู่นค่ะต้องเดินไปนู่นเลย ขาลงไม่เท่าไหร่ขาขึ้นนี่สิ เอาเรื่องเลย เดี๋ยวกันนะ <laughs> มีมีเมีย รีบมานั่งมาก่อนเพื่อนเลยพี่สาวเรา เป็นไงมั่งความรู้สึกตอนเนี้ยเพิ่งขึ้นชั้นชั้นแรกเอง
ค่ะสั่นค่ะสั่น ขาสั่นตั้งแต่ลงอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปต่อท่านผู้ชม ซ้อมไว้น้ำตกเต่าดำ เตรียมตัวเลย สองร้อยแล้ว สองร้อยเมตรเอง ตัวจะแตก น่าคือถอดเสื้อแล้วท่านผู้ชม โอ้ยเหนื่อย ใครขึ้นมาถ้าใครลงไปน้ำตกแล้วขึ้นมา ไม่หอบอ่ะเดี๋ยวเลย ไม่ไหวจริงๆ โอ้ เหนื่อย โอ้ขาสั่น เหนื่อยก็เหนื่อยนะถ้าไม่ได้เล่น แต่สวย เหนื่อยเหนื่อย